ขี่ขึ้นเขียง
อ่ะมันไม่อ้วนหรอกกล้องนี้
หน้าบานมาก
หันหันเอียงนิดนึง
ย้อยมา
เออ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 นั่นแหละ
ลบเหลี่ยมกันเลยดิ
อะไรเหมือนมา มาเลยใครจะตัดมา
หรือว่าทำเงี้ยทำได้
ย้อยมาค่ะมา
เดี๋ยวลองสิ
เอ้ยพิตตี้มอเตอร์โชว์ที่ตาคีก็มีเหมือนกันเลยเฮ้ย
แต่ถ่ายแค่ข้างเดียวนะ ถ่ายที่อื่นไม่ได้ แสงหมด อดสวย
มันมีไปยังพี่เล็ก
ฮะ มีแล้ว
ใส่ใส่
ใส่หัวไปนี่นางแบบเลยอ่ะนางแบบเมื่อกี้
กี่โมงแล้วอะ
เดียว
เออโอเคเสร็จพอดีอ่ะสาว
หลอกหลอกพี่แดงไม่หลอก
ป้าโน้ตไปไหนอะป้า โน้ตไปไหน เลขหยิบโน้ตให้หน่อย หยิบอุดมให้หน่อย
โอ้ย ใช่ไหมเนี่ย มาเลยโอ้ย
ฮะ มันยาวไปมากฮะ
ใช่ไหมเนี่ย มาเลย
มันยาวไปมาก
เอา
จะเอาเลยไม่ได้ประกาศบอกเวลาด้วย
กาแฟหมดแล้วสองแก้ว เนี่ยคืออยากจะดัดนิสัยตัวเอง
ย้อยเอากรรไกรตัดข้าวเอากรรไกร
โอ้พริตตี้เยอะเว้ยมอเตอร์โชว์ พริตตี้มอเตอร์โชว์ พวกตกแล้วอะ มันยังไงจะเหลือไว้ทำไม จะหมดก็ไม่ได้ หนูไปนั่งต่อไปผมเอาแค่ตรงนี้ครับ
แล้วได้ได้จัดอะไรเหมือนเดิมไหม ไอ้ที่ งานปีอะ
เหมือนเดิม
ไม่โดนมาดัง อย่าไปเดิน
มันไม่ค่อยมีคึกคักแล้วเดี๋ยวนี้
ดูเล่น ไม่คือใครแล้ว
ถ่ายเขาหน่อยดิ
แล้วลูกพี่คนนั้นนะ
มี
โอ้แฟน ให้เลือกหนึ่งเลยนะ
เนี่ยใคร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 คะ
เอาไอ้สบู่อะไรมาใส่หน่อยได้ไหม
กี่ขวบ
สบู่
นู่นน่ะลูก ไง นู่นน่ะพ่อเสื้ออะไรทหาร
สบู่
เนี่ยใครคะเนี่ยใครเนี่ย
เอาสบู่มาแช่ไว้
ใครคะเนี่ยดูหน้าตาสิน่ะ จิ้มลิ้มเชีย หล่อนน่ะเนี่ย ดูดินั่นน่ะ
เป็นหวัดโซดามา ตั้งหลายคนนับเพื่อนฝูงมากมาย หญิงชายหลายคนนะสนุกเหลือล้นนะทุกคนเมาไม้ เช้าริ้งเย็นริ้งสนุกจริงเลยนะ ริ้งกันจนจำหน้า กันไม่ได้ไล่ต่อยไล่ตีเพื่อนหนี กระจาย อะโวยวายละเมาได้เมาดี ดูเอาเถิดมันเกิดอะไรเพราะนักเรียนนิสัย ใช่ไหมนี่ ไม่เมาไม้ เจ็บมาดำต้องสาแดงเลย เมาแต่ละทีเลยไม่มีเลย โอ้ย เวลาเล่าขวดแรกลาเจ้าแบล็คแอนเต้ โอ้
สรรหาเลยมาเล่นจังเลย
อะไรเล่า
แบล็คแอนเต้อะไรเนี่ย
ก็แบล็คแอนเต้ไอ้เราขาวนั่นแหละ
ทำไมเรียกแบล็ค
เอามาเราไม่มีตังค์ไปซื้อแบล็คขวดละพันนะเราก็ซื้อเหล้าขาวมาแล้วเราก็ตั้งชื่อว่ามันชื่อไอ้แบล็คแอนเต้เอ็งลองสักครึ่งขวดทำไมเอาหัวไม่ทิ้งท้องเอามาเท่าไหร่
ลิ้น
วันลาเหล้าขวดแรกลาเจ้าแบล็คแอนเต้ ทั้งตาโถกและแช่ลาแน่น้องเอ๋ยทั้งเหล้าน้องยา ขอลาหมดเลยเหล้าวายไป ที่เคยมา
แล้วนะจ๊ะเลิกละ กิเลสขอเข้าสู่เขต พระศาสนา ลาต้อยลาแตนลาแตนน้องตา น้องตายน้องตา น้องตาใจดี
คุณพ่อแม่ แน่หลักนา ให้เรามาละมากมายหลายปี คว
บวชให้ทันหนึ่งวันก็ยังดี ไปบวชทำไมละวันเดียวเนี่ย ไม่เล่า ให้ออกอาจารย์ยังไม่ทันส่งวัดเลย อ๋อเหรอ อย่างน้อยตั้งห้าวัน อ๋ออย่างน้อยๆเนาะ ได้ได้ได้ ละควรบวชให้ทันเก้าวันก็ยังดี หรือปีสองปีหรือสักปีพรรษา เกิดเป็นชายในศาสนาพุทธ นั้นดี ที่สุด นะน้องนา ให้ตามรอยบาทองค์พระศาสดา
ตันไหมฮะตันไหม
นับเป็นมหา
แน่นปึ๊กครับ
มงคลไทย โอ้ยลาน้องบุญเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนบอกว่าหนวดขึ้นเร็ว
ลาเจ้าเอ็มฟ้าหลวง
เมื่อวานยังเกลี้ยง
อะไรเรา เล่นไม่เลิกจริงๆเลยเนาะ ไม่เล่า ไปเอามาจากไหนอีกตอนนี้เอ็มฝาหลวงฝาหลวมอะไรเงี้ย เอามาจากแม่ครัววัด เอาไปเอามายังไง ก็หลวงพ่อเขาไม่ให้กินเหล้า แม่ครัวก็ซื้อเอ็มมาแล้วก็กินเอ็มหมดแล้วก็เอาเราขาวออก ดูนั่นแหละเขาเรียกว่าเอ็มฟ้าหลวง ไปไปไป ลาน้องบุญเต็มลาเจ้าเอ็มฟ้าหลวงจะไม่ขอร่วมใส่กระเป๋าไป
ใช่ใช่ใช่
ต้องลาให้ขาดละขาดลาไกล จะไม่ลงไหล ไขว่คว้าหามัน ลาแล้วแก้วตาขวัญชีวานาใจ ขอห่มครองไตร ด้วยใจมุ่งมั่นหวังสมมโนละภพโพธิญาณขอเชิญทุกท่าน มารวมโมท